สวัสดีครับร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง3นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นล้อถอดป้ายแดง Isuzu ดีแม็ก 2022 นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับล้อ ดีแม็ก ขอบ 18 สภาพใหม่ๆนะครับ เป็นยางบริดจสโตนนะฮะ บริดจสโตนดูเลอร์ HC684 นะครับ ชุดนี้เป็นปี 21 นะครับ สัปดาห์ 46 ปี 21 สภาพใหม่ๆเลยนะครับ มาดูสภาพยางครับถอดจากที่โชว์รูมเลยครับ ตุ่มสีชัดๆเลยครับ สภาพใหม่มาก สวยๆทุกล้อนะครับ แม็กพร้อมยางชุดนี้นะครับอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรี สนใจโทรสอบถาม 0846923892 ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ อยู่ลำลูกกาคลอง3นะครับ 25,500 จัดส่งให้ฟรีนะครับ มาที่ร้านก็ใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย 25,500 ล้อเก่ามาเทิร์นได้ครับ สนใจโทรสอบถาม 0846923892 ครับผม